ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของการออกกำลังกายกีฬากันค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ CIMB ค่ะที่เข้าจัดไตรกีฬาครั้งที่ 5 แล้ว เส้นทางใหม่เร้าใจกว่าเดิม
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
ธนาคาร CIMB ไทย จัดแข่งขันไตรกีฬารายการ CIMB THAI TRIATHLON 2024 Moving Forward with You ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 5 รวมพลังกับบริษัท Summit Niche ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัด sport event จัดการแข่งขันบนเส้นทางใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครจัดมาก่อน ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ณ หาดสวนสนประดิพัทธ์หัวหิน
ธนาคาร CIMB ไทยนะคะก็เป็นธนาคารระดับอาเซียนนะคะโดยที่ธนาคารเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการลงทุนนะคะแล้วก็เราเชื่อว่าการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะคือการลงทุนกับสุขภาพโดยที่เราก็เลยได้ จัดกิจกรรม ไตรกีฬาขึ้นมานะคะหรือว่า CIMB THAI TRIATHLON 2024 นะคะ Moving Forward with You และกิจกรรมนี้นะคะเราก็มีความเอาใจใส่นะคะโดยที่เอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพเอาใจใส่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เอาใจใส่ในเรื่องสังคมด้วยนะคะ
ส่วนผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนที่อยากจะมาร่วมแข่งขันก็ ต้องรีบสมัครกันเข้ามานะครับเพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้ก็มีความพิเศษหลายๆอย่างด้วยกันก็ไม่ว่าจะเป็นว่าการจัดงานเนี่ยด้วย location แล้วนะเป็นสถานที่ปิดซึ่งนักไตรกีฬาเนี่ยสามารถทำความเร็ว ได้ดีขึ้นหรือว่า challenge ตัวเองได้มากขึ้นทำสถิติตัวเองได้มากขึ้นเพราะว่าทางหาดของสวนสนประดิพัทธ์เนี่ยครับเป็นหาดที่ยาวแล้วก็มีความปลอดภัยเขาก็สามารถดูแลได้เต็มที่ก็อยากให้คนหันมาเห็นความสนใจความเข้าใจแล้วก็มาร่วมงานนี้เพื่อสุขภาพของตัวเองกันทุกๆคนนะครับ